สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้ว พิชัยประหลาดใจ คลังเตรียมดึงการบินไทยกลับเป็นรัฐวิสาหกิจ พิชัยประหลาดใจ หลังคลังเตรียมดึงการบินไทยกลับเป็นรัฐวิสาหกิจ เชื่อสร้างปัญหาเพิ่ม สวนกระแสโควิด ทั้งที่สภาวะปกติยังขาดทุน แนะจัดตั้งบริษัทใหม่เป็นทางรอด ชี้ประยุทธ์บริหารประเทศไม่ต่างกับการบินไทย นายพิชัย นริพทะพันธุ์ รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้านเศรษฐกิจ กล่าวว่าตามกระแสข่าวที่กระทรวงการคลังจะดึงการบินไทยกลับมาเป็นรัฐวิสาหกิจอีกครั้งหนึ่ง ตนรู้สึกประหลาดใจ ไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุใดจึงคิดแบบนั้น ทั้งนี้เชื่อว่าการดึงการบินไทยกลับมาเป็นรัฐวิสาหกิจน่าจะเพิ่มปัญหามากกว่าการลดปัญหา โดยการบินไทยมีปัญหาในการบริหารจัดการมาโดยตลอด การบินไทยในภาวะปกติก่อนที่โลกจะมีวิกฤตการณ์ไวรัสโควิด สมัยที่ธุรกิจการบินของทั้งโลกไปได้ดี กำไรกันมาก การบินไทยยังมีผลการดำเนินการที่ย่ำแย่และขาดทุนหนัก และเมื่อมาถึงตอนนี้ธุรกิจการบินของทั้งโลกมีปัญหากันหมดจากวิกฤตการณ์ไวรัสโควิด การบินไทยจะไปรอดได้อย่างไร ซึ่งน่าจะยิ่งย่ำแย่ การจะกลับไปเป็นรัฐวิสาหกิจจะยิ่งทำให้การบริหารจัดการไม่คล่องตัว และจะสร้างปัญหาเพิ่มขึ้นอีกมาก ทางออกที่ดีที่สุด หากจะบริหารการบินไทยให้มีประสิทธิภาพ คือการจัดตั้งบริษัทใหม่ และรับโอนทรัพย์สิน จัดการบริหารใหม่หมด โดยบริหารแบบมืออาชีพ ปราศจากการแทรกแซงของรัฐ และข้าราชการ ทั้งที่ยังอยู่ในราชการ และที่เกษียณอายุ โดยต้องใช้วิกฤตเป็นโอกาส ในการปรับแก้ระบบบริหารของการบินไทยใหม่หมด การบินไทยถึงจะมีโอกาสรอดได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับสภาวะการเดินทางของโลกว่าจะกลับมาเป็นปกติเมื่อไหร่ ซึ่งหากไม่เปลี่ยนแปลงและยังจะนำกลับมาเป็นรัฐวิสาหกิจ การบินไทยจะไม่มีทางที่จะฟื้นได้เลย ทั้งนี้หากพิจารณาให้ดีจะพบว่าการบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์ตลอดเกือบเจ็ดปีที่ผ่านมาไม่ได้ต่างกับการบริหารการบินไทยที่ล้มเหลวเลย ในช่วงที่เศรษฐกิจโลกดี ประเทศต่างๆขยายตัวทางเศรษฐกิจได้สูง ประเทศไทยกลับแย่ เศรษฐกิจไทยขยายตัวได้ต่ำสุด พอมาเจอวิกฤตการณ์โควิดเศรษฐกิจไทยเลยยิ่งทรุดหนัก แต่ที่แย่กว่าคือปีนี้เศรษฐกิจโลกเริ่มฟื้นตัวแล้วแต่เศรษฐกิจไทยกลับยังไม่ฟื้น แถมยังทรุดต่อ ทั้งนี้เป็นเพราะการบริหารงานที่ผิดพลาด ไม่ต่างกับการบริหารของการบินไทย รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ขาดความรู้ความสามารถและขาดวิสัยทัศน์คิดแต่เรื่องเล็กๆเช่นการแจกเงินสเปะสปะการให้คนนำเงินออกมาใช้โดยหวังว่าจะฟื้นเศรษฐกิจแบบยั่งยืนได้ซึ่งไม่ต่างจากการบริหารของการบินไทยที่หวังจะขายปาท่องโก๋แล้วจะแก้ปัญหาการขาดทุนมหาศาลของการบินไทยได้ซึ่งเป็นไปไม่ได้อีกทั้งรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ยังมีแนวคิดถอยหลังย้อนยุคไม่ต่างจากความคิดที่จะนำการบินไทยกลับไปเป็นรัฐวิสาหกิจซึ่งไม่มีทางที่จะพลิกฟื้นกลับมาได้ พลเอกประยุทธ์จะไปหวังว่าเศรษฐกิจไทยจะฟื้นกลับมาได้เองเหมือนในอดีตซึ่งเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะโลกเปลี่ยนแปลงไปแล้วแต่พลเอกประยุทธ์ตามไม่ทันและไม่เข้าใจเศรษฐกิจไทยจะไม่ฟื้นถ้าไทยยังไม่มีผู้นำที่มีความรู้ความสามารถและมีวิสัยทัศน์อีกทั้งต้องมีการบริหารจัดการที่ดีดังนั้นทางออกของประเทศไทยก็เช่นเดียวกันกับการบินไทยที่จะต้องเปลี่ยนแปลงการบริหารของประเทศทั้งหมดรัฐบาลพลเอกประยุทธ์พิสูจน์แล้วว่าไม่มีความรู้ความสามารถจะฟื้นเศรษฐกิจไทยได้ยิ่งอยู่นานประเทศจะยิ่งเสียหายอาจถึงขั้นล้มละลายไม่ได้แตกต่างอะไรกับสภาพของการบินไทยในปัจจุบัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ